ให้การสนับสนุนโดยช่างปาเก้ปรีชานะคะ ขอคนละ1แชร์นะคะช่วยกดแชร์ด้วย นายช่างปาเก้ปรีชารับงานขัดพื้นไม้ด้วยระบบไรฝุ่นเครื่องจักร FG ทอร์นาโด สั่งนำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะคะที่สามารถขัดเก็บฝุ่นได้ถึง 95% นะคะเราให้บริการคุณถึงที่ทุกจังหวัดเรามีทีมงานมากมายนะคะ 0814403952 090-409-4788
พระคุณเมียฮักนั้นมีนักเหลือหลายย้ำผัวบาสบายเจ็บหัวตัวหอน เอ้า เมียก็เสาะหาละเอายามาต้อนปิดตุกเดือดร้อนจนกว่าผัวจะหายเฮาได้เมียดีเหมือนกับเฮามีแม่ปกป้องเผื่อแผ่ยามผัวบาสบายผัวยากกินลาบงัวลาบควายข้าเขาเจ้าไงเมียก็หาทุกอย่าง เอ้า ลำเดิกลูกเจ้านึ่งเข้าหอบหลัวซักผ้าซักครัวผัวคู่คางละถ้วยถูจานเมียก็เป็นคนล้างบ่เคยจมซ้ำละคือไผมาช่วย สักคนเจ็ดกวาดปัดเขี่ยเมียเฮาก็ยอมทนละเมียจึงบ่เคยบ่นละอดทนทุกอย่างพระคุณของเมียยังมีนักล้ำเหลือเมียเปรียบเหมือนเหือฮือบัวขี่ข้ามน้ำ ผัวเป็นคนพายละคนห่อคนจำเมียก็ยังช่วยกำละช่วยหนุนฮือผัวเขาอย่าออกบ้านไปทำงานตั้งหน้าเมียก็ยังรอเธอเกียมดาปากอัวเมียดีสารพัดปฏิบัติต่อผัวเมียเปรียบเหมือนงัวผัวก็เปรียบเหมือนนางอ่ะแม่นก็จ้า พระคุณเมียเลิกเหลือน้ำบ่อเศร้าวาตึงใหญ่ตึงหนาเหลือหน้าตุ้งกว้างเฮามีเมียดีเหมือนกับเฮามีจ้างผัวเปรียบเหมือนกวานจะใจงานคืนขี่ หนึ่งวันละจะขี่เมื่อคืนการจะขี่เมื่อวันเมียบ่เคยรำคาญคือผัวตัวเก่าผัวคนใดที่บ่ฮู้คุณเมียมันจึงบ่ได้เลียกินปลาแอกปลาข้าว เฮามีเมียดีมันก็ดีแต่เราเพราะเมียของเฮาว่าช่วยซ่องช่วยหาเฮามีดูเมียเหมือนได้อยู่โดยแม่ปกป้องเผื่อแผ่เลี้ยงน้ำเข้าผัวมาเลือดในอกที่เมียกันออกมามันบาใจของกาเห็นน้ำลายตัวเก่าเอ้า ถ้าคุณเมียฮักนี้ก็ใหญ่ปอตัวคอยเลี้ยงดูผัวยิ่งกว่าลูกเต่าให้อย่าไปลืมละคุณเมียแต่เราพ่อเมียของเฮานอนกอดก็ยังอุ่น แลกาตั้งนี้ต่อไปบวชต้องได้สู่มาที่ได้ค้ำใจขาคมเหงกดขี่เมีย เฮา เอ้า ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
ที่พบกับศิลปินท่านต่อไป